4-5 นาทีอ่ะ
ไปครับวันนี้เข้าสวนกันอีกรอบหนึ่ง หาของกินมื้อเย็น
โอ้ข้างเน่า
หาของกินมื้อเย็น ไป
อะไรวะ
ฮะ
นี่ต้นอะไรวะ อ๋อต้นกระวาน ฝั่งนู้นมีไหม
ไหน มีอันนึง มีหน่อ
ใหญ่ไหม
ก็ใหญ่อยู่แต่ก็ไม่มาก
ตรงนี้มีไหม
มี หน่อหนึ่งกำลังขึ้นอีกหน่อหนึ่งตรงนี้ นี่เป็น ไข่ โอ้ยมะละกอก็ไม่ค่อยดกเท่าไหร่
ตกกลางกอ
ไปต่อดู
นี่กลางกอไหนออกเห็นไหม
นี่ นั่นแหละมันมีหน่อหนึ่ง อันนี้หน่อหนึ่ง
ไหนหนอนึง
นี่
เนี่ยอยู่นี่ทางนี้ของสามหนอนู่น กำลังขึ้นเต็มเลย
อันนั้นมันเล็กๆอยู่
ฝนตก
อันนี้ก็เอาไว้ก่อนก็ได้มั้ง
มอง โอ้ยมันยังเด็กอยู่เลยไม่เอา
ไปเอาอันนู้นน่ะ ล้างแล้ว ล้างแล้ว รังผึ้งน้อยผึ้งเล็ก
ไม่ได้เอามีดขอมาเหรอ
ไม่ได้มา
โอ้ แต่มองอยู่ข้างล่าง
ลืม นี่ต้นขนุน ขนุนขนุน ขนุน ไหนอะ ขนุนแฝด นี่ มีตรงนี้ หนึ่ง ล่างมันรู้มีป่ะ
นี่นั่นเยอะแยะเลยข้างล่าง
หนึ่ง
ไม่เอามีดขอมา
สอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ด นี่เจ็ด ข้างล่างก็มีอีกเนี่ยนะ
ก็ใช่
แปดเก้าหน่อ นี่ มีข้างล่าง ปลูกอะไรก็ได้กินอันนั้น
หน่อแล้วมันเสร็จแล้ว
อันนี้มีหน่อหนึ่งข้างล่าง
โอ้ ตัดที่หนึ่งหักที่หนึ่งโอ้
หักข้างบนหน่อยดิ
โอ้ ใหญ่ไหม
ใหญ่ นี่หน่อเนี่ยใหญ่กว่าเพื่อน
ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นอ่ะ นี่ ต้นกระถินก็เยอะมาก
บอกว่าให้เอามีดขอมา
ลืม ตอนแรกถือมานะแต่ว่าลืมแล้วตอน หลังมาก็ลืม อันนี้เอาไว้ก่อนมั้งนะตอนนี้
ไปก่อนยังเด็ก ใครวะ เอา เขามีหมาตามแต่อันนี้แมว
บ้านแมว
เอ้า
1 2 3 4 แล้วเนี่ย5
โอ้
6นู่นน่ะ
อันนี้ยังไม่เอาก็ได้มั้ง ตอนใหญ่ๆก่อน
อันนี้ 7 8ฝนไม่ตกต้องถ้าฝนตกอ่ะ มันโตกว่านี้น่ะ ไม่ทันมันนั่นน่ะ
โอ้นี่กำลังขึ้นอีกเต็ม
นี่ หน่อใหญ่
โอ้
เอางั้นเลยเหรอ เสียบไปอีก แทงเข้าไปลึกๆอ่ะ แทงรอบ ยังอีก
แน่นแท้ มันขาดแล้วเด้
ตะขาบมันก็หลุดแล้วสิ โอ้ยโอ้ย ตรงที่ตัดมันก็ไม่ มันไม่ขาดมันขาดตรงที่ไม่ตัด อ่อนน่าดูนะ โอ้
เท่าแขน
ใหญ่กว่าแขนหนึ่งสองเท่านะ
ไม่ปล่อยให้มันโตหน่อยเนาะ
เอาไปเลย กำลังอ่อนใช่ไหม ตัวนี้เดี๋ยวมันแก่แล้วมันไม่อ่อนเลย โอ้ ขาวจั๊วเลย เนี่ยกำลังอ่อนกำลังกินเลยกำลังอร่อยเลย โอ้โห เอาอีกเหรอ
ไม่เอา
เอาเหรอเนี่ย
ฮะ
เอาเหรอ
นี่
อ๋อ
ไม่เห็นเหรอ
เห็น อันนั้นเอาได้แต่อันนี้อันล่างเอาไว้ก่อน
อันล่างมันเล็กเกิน
อันนี้ก็เอาไว้ก่อน
ว่าอันนั้นเอาไว้ก่อน
เนี่ยเอาไปเลยเนี่ย แล้วทำไงกินหมด
เอาไว้ก่อน
หน่อเดียวกินไม่หมดละกินจนปวดกระดูกหมดแล้ว แต่ก็กิน เพราะมันอร่อย ไปผัดกะเพรา
เนี่ยออกเต็มเลย
เฮ้ย เหลืออีกเพียบ ให้โตก่อนค่อยมาเอาอีก
โอ้เนี่ยมีอีกหลายเลยเนี่ย
นี่อีก
ฝนตกรอบนึง
เป็นงาม
วิธีของเรา เราจะปอกเลยค่ะ ไม่อยากไปลกบ้าน
วิธีปอกหน่อไม้ที่สะดวกรวดเร็ว ทำเอง กินเอง ไม่ต้องไปซื้อเขา ชะอมก็มีนู่นหน้านู่น
อ่อนๆทั้งนั้นเลย เอาต้มกระดูกหมู ไปวัดสักหน่อยพรุ่งนี้ หมูกระทะค่ะ
อ่อนๆขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะ หน่อใหญ่อยู่ ถ้ารออีกสัก3 วันใหญ่กว่านี้อีก
ใช่
แต่มันจะ
มันจะแก่ขึ้นมาตรงนี้ไง
แก่ขึ้นมาช่วงล่างจะไม่ได้มันจะไม่ ก็เลยไม่อยาก รอ เพราะพันธุ์นี้มันใหญ่ แต่ไม่รอให้มันใหญ่ หน่อไม้ ด้านล่างนี่เป็นหนองน้ำ
ถามเพื่อนก่อนว่ามันจะไปเกียงไหมจะเอาไปให้มัน
สัตว์เลี้ยง
โอ้ไวไฟถึงนี่เลย
เอา
นะ ถามเพื่อนก่อนว่าเขาจะเอาไหมพรุ่งนี้เอาไปให้
ถ้าเอาก็ไม่ต้องปอก
ใช่ไง ที่เหลือไม่ต้องปอก
ถ้าปอกเดี๋ยวมันนั่น เหี่ยวเสีย
เอาหน่อไม้ไปแกงไหมพรุ่งนี้เอาไปให้
โอ้ลมดีนะ เหมือนฝนจะตกเลย
เอาหน่อไม้ไปแกงไหมพรุ่งนี้เอาไปให้
บรรยากาศเหมือนอยู่ในป่าเลย อันนี้ในเมืองนะครับเหมือนในป่าเลย นี่ อีกพันหนึ่งคนละพัน กอโน้นอีกพันหนึ่ง สี่กอกอไผ่สี่กอสี่พัน สี่สายพัน <coughs> โอเคครับผม